สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่มารับชมแนวทางแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะอ่ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าลาวพัฒนามื้อนี้วันจันทร์วันที่สิบห้าเดือนเจ็ดจ้าเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า วันที่สิบห้ามื้อนี้แอดจอยลงหลายแนวทางกันเลยทีเดียวจ้ะ สำหรับวันที่สิบห้าแอดจอยลงแนวทางรัฐบาลไทยให้ด้วยจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยนี่คือแอดจอยลงให้สองสูตรเนาะมื้อนี้วันที่สิบห้าแอดจอยลงให้สูตรแรกก่อนจ้ะส่วนสูตรที่สองหกคู่เด่นเจอกันวันที่สิบหกจ้ะสิลงเวลาใดตอนใดอันนี้ก็ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รออย่างเดียวจ้ะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะจ้ะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่สิบห้ามื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ อ่าวันที่สิบสองวันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนจ้า สำหรับลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่ผ่านมาสูตรเด่นให้ไปที่เด่นสองกับเจ็ดวิ่งลูด สำหรับผลจะหกตัวคือ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ หก ห้า อ่าสำหรับแนวทางของเฮานี้ถือว่าพลาดไปเนาะจ้าสำหรับหลังหกตัวนี่คือศูนย์ สอง ศูนย์ สองของเฮาจับคู่พลาดไปเนาะจ้าสำหรับหลังหกตัวมาศูนย์ สองเนาะบ่มีจ้าเสียดไปจับให้สอง สามมาสอง ศูนย์ ศูนย์ สองเข้าเด่นสองวิลูสองอันนี้คือหลังหกตัวเด้อจ้าเด้อ สำหรับสองตัวล่างทั่วไปจะสุดสี่ตัวคือเก้าศูนย์ เก้าศูนย์กับมาตัวเก่าจะเบิดเท่านั้นเนาะจ้ะสำหรับเก้าศูนย์นี่คือมาวันที่สิบเนาะวันที่สิบเก้าศูนย์นี่คือทั้งล่างหกตัวทั้งล่างสุดสี่ตัวเก้าศูนย์ เก้าศูนย์มือนี่ติดเก้าศูนย์มาอีกโอ้โหยอม อ่าพลาดไปจากของเฮาตัวจับคู่นี่คือมีเจ็ดศูนย์มาเก้าศูนย์สำหรับสามตัวบนคือศูนย์ หก ห้า สำหรับสูตรกันของเฮามีสี่ห้าสำหรับแล้วก็สี่หกเนาะจ้ะโอ้สำหรับสูตรสูตรเด่นของเฮาก็มีสองห้าสองหกมาหกห้าสำหรับตัวจับคูณถือว่ามาแต่ตัวเด่นของเฮาพลาดไปเนาะอ่าสำหรับวันที่สิบสองลาวพัฒนาขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะอันแนวทางของเฮาถือว่าฟังได้แบบต่อเนื่องอยู่เนาะจ้ะวันที่สิบสองวันศุกร์นี่คือผ่านไปมือหนึ่งเนาะสำหรับมื้อนี้วันที่สิบห้าฝากตามต่อละกันจ้ะแนวทางของเฮาสิมาตามสูตรหรือบ่ รอลุ้นจ้าอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ ฮานอยอีกสองสูตรนะจ๊ะทั้งฮานอยมัดรวมทั้งฮานอยมิดเดียวโอ้โหมื้อนี้วันที่สิบห้า ปวดหัวเลย หลายแนวทางกันเลยทีเดียว ก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับเราวันนี้ให้ไปที่เด่นสองกับห้าวิ่งลูดจ้า สายวิ่งสายลูดมากตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้าโอ้โหงวดก่อนมาหาหกเนาะ สำหรับตัวจับคู่จ้า สองมี งวดก่อนแอดจอยคำนวณได้เด่นเด่นสองกับเจ็ดเมื่อนี้สองกับห้าสำหรับเรา จับคู่สองจะมีสองสาม สองสี่ สองห้า สำหรับสองห้านี่คือคู่เด่นจ้ะสองห้าห้าสองตัวเดียวกัน สองหก ตามด้วยสองเจ็ด สำหรับเด่นหาวิรุณหาจะจับคู่ไปที่ห้าหกสำหรับห้าหกตัวเดิมถ้ามักถ้าชอบตามได้จะถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมก็คือปล่อยผ่านแต่กะระวังไว้นิดหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับเก้าศูนย์ยังมาได้เลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวแต่จะพิจารณาเนาะจ้ะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าตามด้วยห้าศูนย์ อ่าสำหรับเด่นหาวิ่งรูดหาสำหรับตัวกันอย่าลืมดูชุดกันด้วยแปดเก้า แปดศูนย์ แปดสองสำหรับแปดสองสองแปดนี่ก็ตัวเดียวกันจ้า สำหรับสามตัวจ้า ห้าแปดสอง สามห้าเจ็ด ศูนย์สองเจ็ด สองแปดเก้าจ้ะ สำหรับตัวเน้นจ้าวันนี้ลาวพัฒนาขอเน้นไปที่ศูนย์สองเจ็ดสามตัวแล้วก็ห้าแปดสอง กันขอเน้นไปที่แปดศูนย์ เด่นหาวิรุณหาขอเน้นไปที่ห้าเจ็ดห้าแปด สองเน้นไปที่สองสี่สองห้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้า หามื้อนี้มักตัวใดชอบตัวใดจดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเขามีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า